คิดว่าดีครับโครงการนี้ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายดี
ก็อยากซื้ออาหาร
เอาไว้ใช้จ่ายเวลาไปกินข้าวไปซื้อน้ำอะไรเงี้ยฮะ
ของในชีวิตประจำวัน
คือที่ร้านนะคะคือยังไม่มีแบบว่าสมัครเป็นถุงเงินค่ะยังไม่ได้
ตอนนี้เหรอตอนลงทะเบียนแหละครับผม
ใช้ครับใช้
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการเสียงชาวบ้าน โครงการต่างๆที่รัฐบาลทำออกมานะครับ และได้รับความนิยมสูงสุด คงหนีไม่พ้นโครงการคนละครึ่งนะครับ เพราะว่าโครงการเนี่ยรู้สึกได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนมากเสียเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาฟังเสียงชาวบ้านกันดูนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้ ตามผมไปชมเลยครับ
คิดว่าดีครับโครงการนี้ครับว่าเราได้มีโอกาสได้ใช้เงิน แล้วก็มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลอีกครึ่งหนึ่งครับ
ทำให้เศรษฐกิจ
ก็จะหมุนเวียนได้ดีขึ้น
ก็ดีนะคะเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายดี
ก็เศรษฐกิจแบบนี้อยู่ในสภาวะแบบนี้มันก็ดีนะคนละครึ่ง ก็ขึ้นได้อีกเยอะเลยค่ะ
การคนละครึ่งก็ โอเคครับผมว่าก็โอเคก็ช่วย อะไรเราได้อยู่อย่างไปกินข้าวกับครอบครัวอย่างนี้ก็ลดไปได้ครึ่งหนึ่งผมก็เป็นผลดีครับ
เป็นผลดีเนาะ
ก็โอเค
จริงๆโครงการนี้มันก็ดีนะครับสำหรับ การเขาเรียกว่าช่วยเศรษฐกิจเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอย่างบางคนเนี่ยถ้าอยากจะให้เศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นมันก็จะต้องช่วยเหลือจากทางหน่วยงานรัฐเพิ่มขึ้นมาอันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่โอเคเลยสำหรับโครงการนี้
ผมว่าดีนะครับเพราะว่า มันช่วยให้เศรษฐกิจ ของเรามันดีขึ้นด้วยเพราะช่วงนี้มันมีผลกระทบต่อโควิดอะไรเงี้ยเพราะว่าพอมีโครงการนี้เข้ามาน่ะ ก็ อย่างน้อยๆเวลาไปเที่ยวไปกินอะไรเล็กๆน้อยๆเงี้ยมันมีโครงการนี้เข้ามาผมคิดว่ามันน่าจะช่วยได้
ก็ช่วยเหลือคนระดับปานกลางร้านค้าอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะเป็นโครงการที่ดีก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ
ซื้อของใช้ส่วนตัวแป้งอะไรแบบนี้ ค่ะ
ก็ซื้อของกินของใช้นะครับ ที่พวกอาหารนะครับ
ก็อยากซื้ออาหารซื้อของใช้อะไรเงี้ยทุกอย่างในบ้านครัวเรือนนะคะแล้วถ้าออกข้างนอกก็อยากแบบ ใช้รับประทานอาหารอะไรอย่างนี้มันก็ดีอ่ะเพราะว่า100ก็เสีย50อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งของหรือของกินเนี่ยครับ
แล้วแต่เลย
ว่าไปกินข้าวสักมื้อใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ดีกว่า กับที่บ้านกับแฟนอะไรเงี้ย
ก็เอาไว้ใช้จ่ายเวลาไปกินข้าวไปซื้อน้ำอะไรเงี้ยฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะมากมาย อะไรเงี้ย
จริงๆก็คงเป็น ของในชีวิตประจำวันอย่างเช่นพวกอาหารการกินมากกว่าเพราะว่าถือว่ามันเป็นสิ่งที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราทุกวันอยู่แล้วแล้วยิ่งโครงการเนี้ยเขาให้ใช้สิทธิ์ได้ทุกวันวันละไม่เกิน300ถือว่ามันเหมาะกับการใช้ซื้อกินมากกว่าครับ
ค่ะคือตอนนี้ซื้อของเข้าร้านโดยเฉพาะพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีน้ำมันมีไข่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราได้ราคาถูกลงมาก็ เราก็ได้กำไรเพิ่มอีกนิดนึง
ซื้อของเข้าร้านนะครับ ของที่ต้องใช้จ่ายในภายในร้านนะครับ
ก็ยังไม่เห็นมีนะตอนนี้นะคะ แต่ไม่ทราบว่าต่อไปจะเกิดยังไง
อะไรขึ้น
เราไม่
ตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ตอนแรกในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยมันต้องลงทะเบียนใช่ไหมครับ มันลงทะเบียนผ่านยากครับ
อะไรนะ เหมือนของเมื่อวานแต่ว่ายัง ไม่อัปโหลดก็คือแบบของใช้เมื่อวานแต่ว่ายังเป็น
อ๋อมันยังติดอยู่
ยังติดอยู่ค่ะ
จนเป็นวันใหม่แล้วก็ยังไม่เพิ่มยอดใหม่
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยก็อยากจะฝาก
ปัญหาก็คือ หลาย ๆ คนอาจจะหนึ่งคืออย่างโซเชียลมีเดียเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคนที่สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะ เล่นไม่เป็นหรืออาจจะไม่รับรู้ข่าวอะไรเงี้ยจริง ๆ ตรงเนี้ยอยากจะให้หน่วยงานรัฐเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มกลยุทธ์ในการที่จะกระจายแบบว่าสิทธิของทุกคนให้ทั่วถึงอย่างพวกคนที่สูงอายุอย่างบางคนแบบ70อายุแบบ60ขึ้นไปบางคนโซเชียลมีเดียอาจจะเล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าในการเข้าถึงนะเพราะบางทีบางร้านอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ได้รับ โครงการนี้ไงมันไม่ได้รองรับโครงการนี้อะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะมีปัญหาเรื่องเนี้ยครับ ใช่
ก็ปัญหาตอนนี้คือที่ร้านนะคะคือยังไม่มีแบบว่าสมัครเป็นถุงเงินค่ะยังไม่ได้ คือ มันจะได้ช้านิดนึงซึ่งเขาจะหมดโครงการแล้วก็ยังไม่ได้ที <laughs> ซึ่งแบบบางคนสมัครทีหลังก็ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สอบถามดูเขาบอกว่าแล้วแต่กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหาเหรอครับ ตอนนี้เหรอตอนลงทะเบียนแหละครับผมว่าจะยุ่งยากนิดหนึ่งครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะเข้าได้กว่าจะอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะแย่งชิงกันพอสมควร ใช่ จะให้อยากจะให้มัน ลงทะเบียนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะแก้ไงให้เขาไปจัดการกันอะไรเงี้ย
จริงๆก็อยากใช้อยู่นะเพราะว่าจริงๆโครงการคนละครึ่งเนี่ยส่วนตัวนี้เองยังไม่มีสิทธิ์ที่ได้ใช้เลยเพราะว่าลงทะเบียนไม่ทันเพราะว่าอย่างที่บอกแบบว่าเขาจำกัดคนเราไม่ว่าแต่พอมันมีเฟส2มามันก็เขาก็จำกัดคนอีกเราก็ยังไม่ทันอยู่ดี แต่ว่า อันนี้ก็เข้าใจทางหน่วยงานแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนละครึ่งเสร็จแล้วเราใช้สิทธิ์นี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีเฟส2ที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคุณก็ไม่สามารถที่จะมาใช้ได้เขาคือเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าจำกัดคนที่จะต้องแบบว่าให้กระจายให้ทั่วถึงว่าทุกคนจะต้องแบบใช้ โครงการนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช้ค่ะ
เพราะอะไรอยากใช้
ประหยัดค่ะ
อยากค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็คือว่ามันดีอะค่ะ คือมันทุ่นได้เยอะอะค่ะ คืออยากทำอย่างนี้
ผมใช้นะ เพราะว่าคราวที่แล้วลงไม่ได้ไง ลงไม่ทัน
อยากใช้ครับ เพราะว่าดีเลย
เพราะอะไรครับอยากจะใช้
เพราะว่ามันช่วยลดค่าใช้จ่ายเราในแต่ละวัน ได้เลย
ใช้ครับใช้
ใช่ค่ะ ก็ มันได้ save ต้นทุนอย่างที่ว่า <laughs> ได้ค่ะ คือเรื่อง
โครงการมันดี
ค่ะ โครงการมันดี
ใช้ครับ ใช้ต่อเนื่องครับ เพราะมันดีครับ มันดี ช่วยให้เราได้มีแรงใช้จ่ายได้เยอะขึ้นครับ อยากปรับปรุงคือในส่วนของรัฐบาลน่าจะเพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้ใช้บริการได้มากกว่านี้นะครับ คืออาจจะเพิ่มยอดจากผู้ใช้บริการ จากที่ มีอยู่เนี่ยให้เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
ไม่มีนะคะ ดีแล้ว
เลยท้ายเลยก็คือว่าอยากให้รัฐบาลปรับปรุงกับโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็อยากให้รัฐบาลปรับปรุงแบบว่าให้มันดีกว่านี้อีกนะคะ หมายถึงว่าอันนี้ก็ยัง ไม่สมควรแต่ว่าให้มันดีมากกว่านี้อีกค่ะ หมายถึงเช่น เรื่องแบบว่าที่เขาให้มาคนละครึ่งเนี้ยเกิดอยากให้เขาให้มากกว่านี้คนเพิ่มยอดไม่สมควรว่าจะต้องแบ่งว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรอย่างนี้ ถ้าคิดเขาจะให้แล้วน่าจะให้เสมือนกันทุกคนค่ะ
ปรับปรุงใช่ไหม ให้เขาคงจะให้โครงการเข้าถึง ประชาชนได้มากกว่านี้ใช่ให้ใช่จะเป็นส่วนๆบางกลุ่มที่เขาแบบ จนอะไรเงี้ยเขาก็ยังใช้ไม่ได้
จริงๆควรปรับปรุงเรื่องของการกระจายมากกว่าอย่างการกระจายสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเกิดว่าบางคนใช้เฟสหนึ่งไปแล้ว อย่างคนละครึ่งเนี่ยใช้เฟสหนึ่งไปแล้ว เฟสสองควรที่จะกระจายให้เพิ่มให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปรับ เขาเรียกว่าปรับหน่วยคนที่จะต้องแบบว่าสมมติว่าปกติ 1 เดือนล้านคนสมมตินะ1 เดือนล้านคนแต่ว่าเฟสสองก็อาจจะเพิ่มเป็น1.5 ล้านอะไรเงี้ยค่อยๆเพิ่มไปทีละหน่อยอะไรเงี้ย
อยากให้เพิ่ม จำนวนในการใช้ในแต่ละครั้ง จากปกติเนี่ยให้ใช้ครั้งละ150ผมอยากจะให้ครั้งละ300อะไรเงี้ย
ก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆครับจะช่วยเหลือคนที่เขา รายได้น้อยอะไรที่มีเกี่ยวกับโครงการนี้ครับ ค้าขาย ไอ้พวก ร้านเล็กร้านน้อย จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นได้อยู่ได้
ก็ที่รัฐบาลทำมานี่ก็คือดีอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าดีก็เพิ่มยอด <laughs> เพิ่มให้มันเยอะนิดนึงค่ะ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเสียงชาวบ้านเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับที่รัฐบาลทำออกมา ผมก็หวังว่าคงจะถูกใจใครบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะอย่าลืมเสียงทุกเสียงสำคัญเสมอ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานข่าวชาวบ้านต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
มาโน Dark Hair Shampoo เปลี่ยนผมหงอกขาวเป็นผมดำธรรมชาติใน 5 นาที